สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพกันนะคะ เรื่องการประกอบอาหารประเภทต่างๆ จะทำโดยนางสาวนุสราอินสเกต โรงเรียนบ้านรางทองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆรู้จักการประกอบอาหารประเภทต่างๆ หรือเปล่าคะดูจากรูปแล้ว ที่บ้านของเราคุ้นเคยกันดีนะคะ การประกอบอาหาร เช่นทำอะไรบ้างคะ ต้ม ผัด แกง ทอดใช่ไหมคะวันนี้ครูนุชก็จะมาสอนการประกอบอาหารประเภทต่างๆนะคะ เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของการประกอบอาหารกันก่อนนะคะ การประกอบอาหารคือการทำอาหารดิบให้สุกด้วยวิธีต่างๆ รวมถึงการปรุงอาหารให้มีรสชาติต่างๆ เช่น เปรี้ยว หวาน เค็ม ตามความนิยมของครอบครัวและท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการประกอบอาหารวิธีที่1นะคะ ก็คือการทอดนั่นเองค่ะ การทอดก็คือการทำให้อาหารเนี่ยกรอบหรือสุกด้วยน้ำมันที่ร้อนๆนะคะ อาหารที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือไก่ทอดนั่นเอง ไก่ทอด หมูทอด ปลาทอดใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูวิธีที่2ของการประกอบอาหารนะคะ ก็คือการต้มนั่นเองค่ะ การต้มคือการนำอาหารที่ต้องการต้มใส่หม้อพร้อมกับน้ำนะคะ ตั้งไฟให้เดือดจนกว่าจะสุก ใช้เวลาตามชนิดของอาหารนั้นๆนะคะ อาหารประเภทต้มก็ได้แก่ประเภท ต้มจืด อะไรบ้างคะเมนูนี้ดูจากภาพเป็นเมนูที่เด็กๆคุ้นเคยกันดีเลย นั่นก็คือไข่ต้มนั่นเองต่อไปวิธีที่3นะคะ เป็นการผัด การผัดนะคะก็คือวิธีการทำให้อาหารได้สุก โดยเอาอาหารใส่ลงในกระทะที่มีน้ำมันหรือน้ำเล็กน้อย ตั้งไฟโดยใช้ไฟแรงและเวลารวดเร็วแล้วพลิกกลับไปมาจนสุกนั่นเองค่ะ การผัดก็อย่างเช่นอาหารที่ชื่อว่าข้าวผัด ข้าวผัดแล้วก็ผัดผัก ผัดอะไรคะ เยอะแยะมากมายเลย ผัดคะน้าก็ได้ นะคะต่อไปเรามาดูประเภทที่ 4 นั่นก็คือ การนึ่งนั่นเองค่ะ การนึ่งเป็นยังไงมาดูความหมายนะคะ การนึ่งก็คือวิธีการทำอาหารให้สุกด้วยการใช้ความร้อนจากไอน้ำร้อนค่ะ ที่ได้จากการต้มน้ำเดือดๆนะคะ ถ้าใช้ในการทำขนมนะคะ ก็จะเป็นขนมอย่างเช่นขนมตาล ขนมอะไรอีกคะ ขนมสายบัว อย่างเช่นรูปนี้ก็คือขนมจีบด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่ 5 ก็คือการลวกนั่นเอง เด็กรู้จักการลวกไหมเอ่ย การลวกก็คือเป็นการทำให้อาหารสุก โดยใส่อาหารลงไปในน้ำเดือด เมื่ออาหารเปลี่ยนสีให้ตักขึ้นนะคะ อย่างเช่นในภาพก็คือ ลวกเครื่องในใช่ไหมคะ ลวกตับ หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ อาจจะนำลูกชิ้นไปลวกก็ได้ ให้ลวกให้พอสุกแค่นั้นค่ะ ต่อไปวิธีที่ 6 ค่ะ วิธีที่ 6 ก็คือการตุ๋น การตุ๋นเป็นยังไงเนาะ การตุ๋นนะคะก็คือเป็นวิธีการปรุงอาหารโดยการต้มเคี่ยวในภาชนะปิดค่ะ ใช้ไฟอ่อนเป็นเวลานาน เพื่อให้อาหารสุกอย่างช้านะคะ อย่างเช่น เป็ดตุ๋น ไก่ตุ๋น หมูตุ๋นนั่นเอง เด็กๆเคยกินไหมคะ ครูก็เคยกินเหมือนกันค่ะ เช่น ประเภทที่ 7 นะคะ การปิ้งย่างเผาอบ การปิ้งย่างเผาอบนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือการทำอาหารให้สุกโดยใช้ความร้อนจากเตาไฟโดยตรง อย่างเช่นไก่ย่างอย่างที่เด็กๆชอบกินนะคะ ปลาดุกย่าง บาร์บีคิว นี่ก็จะเป็นตัวอย่าง การประกอบอาหารประเภทต่างๆ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนความรู้เดิมกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุชต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย